นั่งทับแว่นมา ก็เลยมันเบี้ยวหน่อย
เบี้ยวอ่ะเบี้ยวมากครับ
แว่น เบี้ยวครับพี่ก็ รู้สึกเบี้ยวอ่ะ
อันนี้ก็ อันนี้ทรงไม่ดีนะขามันเสียทรงเลยนะ
ครับ
เนี่ยขามันเสียทรงเพราะว่าเนี่ยเวลาพับแล้วปะ ขามันผิดทรงปะ อันนี้เดี๋ยวผมปรับทรงให้ด้วยกันเดี๋ยวผมเช็คแล้วปรับทรงให้
ครับ ครับ
เพราะว่าพอเวลาผมดูแว่นพวกนี้เห็นแล้วเห็น ดูเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นอะไรละ นี่ตัวแว่นไม่ได้เป็นไรเลยนะตัวแว่นยังตรงขาแป้นจมูกก็ยังดี เนี่ยคือตรงนี้มันขามันโค้งลงไปข้างล่างไงครับโค้งลงไปข้างล่างมากปกติขามันต้องอยู่อย่างนี้นี่ท่านี้ เนี่ยปรับอย่างนี้ นี่มาที่นี่ไม่ค่อยมีเครื่องมือนะอันนี้ก็ฉุกเฉิน อันนี้นี่ เนี่ยปรับขามันปรับขึ้นไปเลยเนี่ย เก่งข้อมือดีๆนะครับเก่งข้อมือดีๆ
การอยู่
ให้มันไปเฉพาะขานี้อย่าให้มันไปทั้งตัวนี้นะเก่งไว้ อันนี้ครับเนี่ยปรับขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเราปรับครั้งนี้ด้วยให้มันเท่ากับข้างเมื่อกี้นี้ เนี่ยขามันจะกลับมาพับอยู่ในระดับที่เป็นปกติแล้ว อันนี้รู้จักร้านผมได้ไงอ่ะ
ในดูใน TikTok ครับพี่
อ๋อโอเคครับ
ครับ
อันนี้ครับ
อยู่ในห้องผมพอดีเลยก็เลยใกล้บ้านสบายเลย
เนี่ยปรับทั้งสองข้างให้มันขึ้นมาเท่ากัน เนี่ยพอสมมติปรับทั้งสองข้างเท่ากันแล้วนะครับ ปรับไปขาหน่อย เนี่ย พอวางไปปุ๊บเนี่ยขาจะเท่ากันเป๊ะไหม เป็นไง เนี่ยพอพับขาเข้ามาก็มันก็อยู่ปกติแล้วเป็นไง เป็นไงลองดูว่าโอเคไหมลองดูโอเคไหม
ครับ
เนี่ยปรับทรงแล้ว
ไม่กล้าทำเองกูหัก
ลองดูดิลองดูโอเคไหม
โอเคครับพี่
ลองดูว่า อยากจะให้ผมปรับตรงไหนอีกเปล่า
กลม
ก็ดูใกล้ๆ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 น้องโอเคมันจะให้ผมปรับตรงไหนอีกไหม
ไม่ต้องครับพี่ได้ละ
ไปได้ไหม
ได้แล้วครับ
โอเคครับโอเค ขอบคุณที่ไว้ใจครับผม
ครับขอบคุณครับ
โอเคโอเคมาเดี๋ยวเช็คน็อตเช็คอะไรให้อีกที
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ค่าใช้จ่าย 7,000 บาทครับ
ผ่อนได้ไหมพี่ <laughs> ถ้าผ่อน